ข่งกับไบเกอร์โมเอาไหมโมกลัวไหมไม่กลัวสู้ไม่สู้แพ้ชนะไม่เป็นไรไม่กลัวโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวทุกคนเตรียมเชียร์ด้วยนะคะไบเกอร์โมไบเกอร์พิกัดทรีจื้อวันอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วใครจะชนะ ชื้อเฉือนทุกคนแนตะกี้ยัเชื้เชือ่ไงยไเหมือบบนเสมือกัน네ถ,ถ้าเกิดถ้าเกิดคนถ้าเกิดคู่นี้ฟินแพะอชนะชนะเจอกันแพ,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 พ้แพ้เจอกันใช่ใช่ไหมโอเคตะก,กี้เป็นไงมันเหมือนเสมือกันอะเหมือนข้าร้อมกันเลยเชื้อเนเลยใช่ไหมสีสีสกสีสีีสีสีสีีีอสส โอ้โหบิดกามเนื้อเลยครับโอ้ยสรุปจะปั่นจักรยานหรือว่าจะชกมวยเอาใหม่เข้าเหมือนกึ่งหมโอเคมาบอยก็นสู้ๆเด้อทีมงานทีมงานใครทีมงานใครทีมงานผมเวย์บอยก็บินุ้ยกัดละกัดเป็นไงนี่ไงเอ้ยนี่ไงนองบอลแล้วสวนเอาบอยก็ฟินให้ตรงเส้นด้วยตรงเส้นลูก

ชนะองตอนไปที่ตออชนะก็มาหนูชนะโอ้เสมอเหรอไม่เกี่ยวเลยอะตอนมาไม่รวมตอนมาไม่รวมรวมแต่ตอนไปไปคูที่แพสคนนันแข่งกันเ้แล้วสายเดียวกันครับสายเอครับเจอสายเอครับไม่ธรรมดา เตรียมตัวเตรียมตัวระวังไแับอับ้เไปแล้วมีการชนะแบบแบบไม่รู้แบบลอยนวลแบบแบบอะไรแบบ อย่าคูอย่าคูคู่ต่อสู้อย่าคูคู่ต่อสู้เลยมมมัันนขป่่ไออกเฮ้ยปั่นไมเอ็งไปไปต่อให้เขาไงไม่ต่อเอาตอนนี้แข่งกับปีกัสผนพี่ดำยังไม่ตื่นว้าตอนนี้นผนพี่ดำตื่นแล้วผนพี่ดำตื่นแล้วเฮ้ยสแดงไงผนพี่ดำตื่นแล้วเฮ้ยจิงจอกเก้าหางยิ้มตัวคนพี่ดำไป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  กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย